เฮ้ย super speed super speed Dark Blast เอ้ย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 เอล fireball fireball โฮ doom doom จบตายแล้วมึงอะ แบนต้องแบนต้องเหี้ยไล่กันมันแต่น่าจะกิว โอ้โหมันเล่นเอลแล้วมันไม่ใช่ว่ะ ความสุขมันลดลงไงแต่ชนะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือเปล่านะ I will nigga nigga become a nigga I will nigga เอ้ยนิโกะนะครับไอ้ที่เมื่อกี้สำเนียงมันออกทางไหนวะ โอ้เวทเยอะเกิน ลืมเลยอ่ะ
โอ้โห เวทเยอะมากแล้วพี่จะเล่นไซรัสด้วยตะกี้ เกินไป
นามิก็ไม่มีภาพว่ะจันหน้าเลย
ไม่มีคนแทงด้วยโอ้เล่นอะไรดีไม่มีคนแทงเลย
เราอยากเล่นเบิร์มแล้วตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเบิร์มน่าจะมัน ถ้าการถ้าการ
เอาดิ
ulti ของมิสฟอร์จูนได้ก็เทแล้ว
จริง ถูกพูดอีกก็ถูกอีกไป โก โอ้แล้วเจอเซฟแพนเน็ต
อุ้ย เราเป็นอาถกป่ะ Oh my god ระหว่างพึ่งมูราสกิ ฉันมีใครเคยลองโรตีดิบปะ อร่อยไหมแต่แบบตอนนั้นน่ะเจอคนแม่งแบบไปไปซื้อขายร้านบังอ่ะเขาถามบังเขาเออบังเนี่ย มีคนเคยมาขอซื้อโรตีดิบไหมบังบอกโอ้มีเต็มเลยแต่บังไม่ขายนะบังให้ฟรีเอ้ยไม่ใช่บังก็บอกบังไม่ขาย
ชอบเธอ เธอยังชอบ
อ่ะครับผมเติมสาวมาแล้วครับเฮ้ย พลังเติมสาว หนังสือเล่มไหนที่ไม่เริ่ม เราไม่รู้จุดจบของมันหรอกแต่เล่มไหนที่อ่านไปแล้วยังไงก็รู้จุดจบของมันอาจจะเปลี่ยนไม่อาจจะเปลี่ยนไปได้หรอ แค่นั้นสิ่งในสิ่งมันแค่ตอนจบ แล้วก็จะมาปรับปรุงที่จะเปลี่ยนทุกอย่างจนเธอกลับมา ก็อยากให้เธอนั้นมาลองอ่านดูตอนจบบริบูรณ์มันจะมีน้ำตา แต่มีเล่มหนึ่งอ่านแล้ว จน จุดจบจนอ่านอาจจะไม่เหมือนเดิมเช่นโอ้โหมามาลึกแล้ว คือหนังสืออะไรลองลอง search ดิ จังหวะนี้แม่งมาแกงพอดี My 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 ครับอุ้ยโอ้โหกูเปิด <laughs> กูรู้เลย ไอ้เหี้ยโดนไม่ได้ไม่โดนหรอมั้ง โอ้โห เอาใหญ่นะ พอจะมีโอกาสไหม ให้เรากลับโดนนะ มา กัน เรื่องเดิมอาจจะไม่เหมือนเดิม เอ้ามึงไม่ยิงคนนะเอ้ยยิงคีป่ะ ขอโทษขอโทษโอ้มึงจะเล่นเหรอขอโทษทีวะตะกี้ เอาอันนี้ไม่ได้แข่งเอาวีแทนแฟนเหรอครับอุ้ยโอ้โหไม่มีครับไม่มีเอาจริงถ้าผมแข่งแทนน่าจะสว่างอันนี้ครับ ไม่ได้
ไม่ไม่มีเลือดว่ะ ไปดิ
โอ้โหรีบ skill มาหน่อย
ไปดิ ไปดิ
ไปพี่ไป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 
ไปดิ
มีฟอุ้ยโอ้โหไม่ดูไม่มี ulti พี่เอ้ยไม่มีไม่มีนี่
วิ่งไม่ทันว่ะ วิ่งไม่ทันว่ะ
ตัวเฮีย ไอ้เฮียหมาหมากูเดินสี่ขามึงเดินสองขาวิ่งเรากับหมากู
หรือตะกี้ถ้ากด กด skill มันจะไวกว่า
เพื่อนกูรู้มึงคาดหวังในการให้กูแปะเว้ยแต่มึงก็ต้องใจเย็นกูไม่ได้แบบแปะมันไม่ได้ล็อกตัวนะเพื่อนคือกูก็ต้องเล็งเว้ย เอาถอกอยู่ล่าง
สวยครับ เวทป่าเลย
โอ้ตายเฮีย เอาถอกแฟต โอ้แล้วเตาทับผมอุ้ยมึงไม่ร้อนหรอเตาทับว่าโอ้โห เฮ้ยเราได้ได้นี่นี่ใช่ไหม ได้ first blood เออ
ได้ได้ได้
ขึ้นพี่ผมขึ้นผมขึ้น วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ มาแล้วพี่มาแล้ว
ดู สวยมาก ไม่เป็นไรน้องลาดไปเลย
โอ้ดูเสียงแต่เสียงแบบเออไม่ไรไลฟ์ไปเถอะ
แต่สั่นนะ
เมื่อกี้แบบเอาไปเลยเออเอาไปเลยอย่างเงี้ยเสียงอะแบบเออรู้เลย
เฮ้ยไม่มีนะ
มันสแต็กยากเพื่อนกูติดคีป โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ได้แล้วโคไง
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้กิดดู <laughs> เห็นด้วย
ไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พี่ผมทำอะไรไม่ได้ เข้าไปเจอลักมันล็อกอีกทำอะไรไม่ได้เพราะคิวแปะให้มันแล้ว
ไปแกงบนก่อน บนแม่งไม่ไหว ผมมีไฟสู้ไม่ไหว
โอ้โหโคตรผิว โอ้โห มาทำไมเด็ก ไอ้เหี้ย เล่นรักไงเพราะเธอเล่นรักไงเธอเลยชนะเราอ่ะ ใช่ โอ้ยเล่นกลางมุราสกิอืมโดนแช่พอดีอุ้ยอุ้ยโดนตายเพราะเลเซอร์นะ
เออ
เฮ้ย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 
อี
กูติ๊กประมาณห้าหมื่นครั้ง You never see it coming
เอาดิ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  เอาดิเอาดิบังคับเลยบังคับเลยเอาไปเลยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาติอึ๊บ
แล้วนึงพี่ พี่มันเอาไงพี่มันอันติอะไรพี่ผม ผมแปะอยู่อ่ะผมแปะให้ไป ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ไม่ดูเขียวๆกูเลย
เฮ้ยเอาต่อได้นะเว้ย
ไล่มันพี่เราจะได้มังกรไงไล่มันไงไล่มันไงไล่มันไง
โอเคไม่เอาละ เอานี่ละ
เออ นี่ไงนี่ไงคอมโบคอมจอยไง เราเล่นต่อหรือเปล่าจังหวะนี้แล้ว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  โอ้โห เฮ้ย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 อ้าว เอา พี่ป้อมแตก
แล้วป้อมแตกไง
ขึ้นอยู่พี่ขึ้นอยู่ อาชินะซานา
เป็น
นิโคชิโอ้โหลูเซียนมึง
โอ้ยสไลด์โหสไลด์ไปหาเขาอย่างงั้นเลยเหรอ
ทำไมสไลด์อย่างนั้นวะ ไอ้เหี้ยสไลด์อ่านเกม
ป้อมล่างแตกไม่เป็นไร
เฮ้ยแล้วป้อมล่างแตกแล้วมันเลย
เอาอันนี้ก็ได้ช่างมันช่างมันช่าง เฮ้ยเอาได้นะเอาดิพี่ปิดเนี่ย
โอ้โหไม่โดนแต่สโลอยู่
กลับไปเอาดิฟดีกว่าแม่งเลย
เอาเลยพี่เอาเลยพี่สวยโอ้โหไวก้าโอ้โหวูบู วูยังไงล่ะ auto fit นี่เหรอ auto fit โอ้ auto fit เออ auto fit เออ auto fin เออ เฮ้ย โอ้โหโคตรฮีโร่มึงก็ยังจะตาย สวยพี่ ชิบหายแล้วไอ้บอล แปะแล้วพี่แปะแล้วพี่แปะแล้ว กว่ามึงจะมา เออ คนอย่างการถอกป่าตอนนั้นเลยว่ะพี่โอ้ยโอ้โหแฟด แล้วประเด็นคือวิกเตอร์เขาไม่ควบคุมอานะปล่อยอาเหรอ เชี่ยมึง
ดีแล้ว
ตัดเอ้ยมึงอันติเกือบโดนกู พี่เด้งปะ พี่ไปเลยพี่ตีเลยพี่ตีพี่ตี
แบ่งไป เอ็กได้ทำอะไรวะวะแต่แก
ฮะ
เอ็กได้ทำอะไรวะ
กดอันตีกดอันตี
อ๋อ
โอ้ดูพูดดิเด็กก็ทำอะไรปะวะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยวะ พี่พี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรนอกจากสมัยเนี่ย
ก็ได้ไงแผนการเราเสียทั้งทีมเพื่อมังกรตัวเดียว
คุ้มไหมเนี่ย มีสมองเหมือนกัน
โอ้ my god
ได้ปะ
ไม่ได้พี่
ได้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ my god ร้านมังกรช็อตเดียวมันเสีย แทนที่มันจะเทเลมาดูแล้วเกินไหนเฮีย เนี่ยไอ้ควายตายอุ้ยแปะโดนด้วยโอ้โห ตีให้หน่อยกูไม่มีกูจะตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว ตอนนี้แหวงลามันมาป้าด้วยได้เมื่อออกลามึงระวังตัวเองกูแค่โดนกระคอกระโดดกระคอกระโดดกระคอ แต่อย่าเวทผูกมัดโอ้โหมีทุกอย่างเลยเฮียที่รู้สึกใครเซ็นไม่น่าใช้กูนะสัส เอา อากะ
<laughs> อยากอยากเห็นว่า
อะเห็นอะไรพี่ พี่รู้ได้ไงผมทำท่าเนี่ย
รู้ <laughs>
มูราสกิ ไล่ไปดิบีบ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 ไปดิ
บีบอะมันบีบไข่อะโอ้โห
ตายไปซะมึงตายแล้วแล้วลูเซียนจะแดดจริง
โดนนะ อุ้ย
โหโดนตามด้วยนั้นอะแต่ไม่ตาย
โดน
โอ้ยเหี้ยมาเป็นล้านเลย
ดีแล้วกลับไปดี เอาไม่ทัน
อุ้ยโดนนะไอ้เหี้ยโอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วพี่ กูก็ยังไม่ตายอ่ะ สวยพี่ ไอ้ที่มันจ่ายผมหมดเลย
<laughs> ดีแล้วดีแล้ว
ไอ้สัสกูจะบ้าไอ้เหี้ย ออินจัดโอ้มันสู้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย มันหกสามสามแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเวก้าเนี่ย อุ้ยโอ้โหอันติพยศระยะครับแล้วโดนลม แล้วก็สมัยแล้วกัดแหละแหละ แหละแหละอุ้ยโอ้โหแล้วเป็นการวางกงที่แบบ พี่ผมว่ามันไม่ auto fin แล้วเนี่ยมันของจริงเว้ยมันฝึกมาห้าหมื่นครั้งแล้วมั้งเนี่ยช็อตตะเกีย
เฮ้ย
บิดได้พี่ผมวิ่ง
หายได้เหรอ
นี่แล้วกูออกไปรับด้วยนี่นี่นี่ ปวดฉี่มากเลยอะผมขอฉี่ตรงนี้ได้ไหมถ้าแชทผมฉี่ตรงนี้ได้ไหม
รออยู่
นี่ยา กูก็โดดเอาโล่ไปรับเท่ๆเลยเฮีย แต่ผมเท่แล้วพี่เวลาผมเอาโล่ไปรับเท่ๆอันนี้ถ้ามีโล่ผมแล้วแกพี่อาจจะตายแล้วก็ได้คือผมย่นละเม
ฮีโร่อะ
ฮีโร่แล้วไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษหรอครับ มันมีทั้งล่างส่งสตาร์แพทินัม โอ้ย sorry my bad จบแล้ว โหแฟตออกเหรอหรือพุ่งออกวะ โอ้โหวิ่งมาแจกให้กูด้วยโอ้โหให้กูโดนด้วย โอ้โห โกพิมพ์ไม่ทันเลยพิมพ์มาเร็ว แล้ววันนี้กลับมาเท่าทุนนะฮะ โอ้ยโหได้ S บวกเดอะวอลบิก